สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมมิสเตอร์นนท์แล้วก็เพื่อนนะครับ วันนี้ผมจะมากินขนุนคุณผู้ชมนี่
โอ้ลูกยังใหญ่เลย
บักนุนบ้านเฮาเขาห้องว่าอย่างก็ ขนุนเนี่ยแหละบอ
มนุนมนุนมนุน
<laughs> เออมนุนทุกคนนี่
โอ้โห
เยอะมากเลยแบบเต็มหนึ่งถาดคุณผู้ชม วันนี้ผมอาจจะเสียงไม่ค่อยชัดหรือว่าเสียงอาจจะแบบใหญ่ๆแปลกๆนะคุณผู้ชมเนื่องจาก
เป็นหวัด
เป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอด้วยตอนนี้เจ็บคอมากแล้วก็
อืม
<laughs> นี่เลย <laughs> ไปตัดผมมาใหม่นะคุณผู้ชมผมก็กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง กลับมาเป็นมหนึ่งอีกครั้งใช่
มหนึ่ง อืม
มาคุณผู้ชมมากินกันขนุนครับวันนี้ เป็นอาหารเขาเรียกว่าอะไรอะผลไม้ของหวาน
ผลไม้ของหวานเนอะ
ใช่ นี่นี่สีแบบเหลืองๆน่ากินเลยเนาะเบ็ด
หอมนะ
ใช่แต่บางคนเขาไม่ชอบกินขนุนนะ
ใช่เขาบางคนเขาบอกว่าเหม็น
แต่ว่าเรา ใช่แต่เราชอบคุณผู้ชมมันอร่อยนี่ มาครับหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันครับ
หวาน
เม็ด เม็ดอยู่เนี่ยเม็ดมันกินได้นะ
ต้ม
โอ้ยโดนไม่ไหนละ อืม คุณผู้ชม อืมกรอบมาก อันนี้เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคุณผู้ชม
อืม
อืม หวานเนาะ หวานหอมมากคุณผู้ชม เขาไปทำกินกับอะไรข้าวเหนียวมูนวะเบ็ด
ข้าวเหนียวมูน
มันได้เหรอไม่เคยกินหรอ
ได้ได้
เหรอ
เพราะที่กินกับข้าวเหนียวมูนก็ อะไรอะ มะม่วง
ทุเรียน
ทุเรียน แล้วก็นี้แหละ
มะขามไหม
ใจเย็น แล้วก็กล้วย
อ๋อก็เบอร์ชีอย่างเงี้ย <laughs> กล้วยอะไร
ไม่รู้ว่ามันชื่อกล้วยอะไรกล้วยยาวๆนั่นน่ะ
กล้วย กล้วยอะไรวะกล้วยยาวๆ อืมกรอบมากคุณผู้ชม เนี่ยเม็ดมันนี้อย่าทิ้งนะเม็ดเอาไปจี่กินอร่อยมันๆเนาะ
ต้ม
อืม อืม กรอบมาก ก็ที่ผมตัดผมนี่ โรงเรียนมันเปิดแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องเขาต้องให้แบบ ถ่ายใบปอพอไงใบจบอ่ะแล้วเป็นนะ ก็เริ่มเขียงอย่างนี้แหละ
ของผมวันอังคาร
แต่ตามจริงโรงเรียนเขาบอกว่าตัดรองทรงสูงได้นะแต่ว่า ผมอยากแบบเป็นเด็กดีหนึ่งวันไง
นี่
หรือเบนก็ต้องไปตัดนะไหมวันจันทร์นี่ก็ต้องไปถ่ายแล้ว
วันวันอังคารไปถ่าย
ใช่ ผมไม่คุ้นคุ้นชินเสียงกับตัวเองนะ เป็นหวัดแล้วแบบเจ็บคอนะคุณผู้ชม
สามวันสามวันแล้วมั้งนะ
ใช่ เมื่อวานนี้เกือบเกือบหายแล้วไง ซัดน้ำเย็นเข้าไปคุณผู้ชมโหตื่นเช้ามา ไปดูกระจกคอบวมตุ่ยเลย เป็นแผลด้วยนะ ดูแลตัวเองครับอากาศเปลี่ยน อืม กินเพลินดีครับวะ หวานอ่ะ เขาบอกว่าคนเป็นไข้นี่กินขนุนไม่ได้ใช่ไหม ฮะ
เออว่ะ
ทำไม ผมไม่ได้เป็นไข้มันเจ็บคอเฉย ถ้าเจ็บไข้นี่นอนกองเอ้ยถ้าเป็นไข้นอนกองมาแล้วเนี่ย
ใช่วะ
ฮะ
คนเป็นไข้ของมันกินเหรอ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจริงป่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเคยได้ยินเหลือให้เป็นทุเรียนวะ
<laughs> ไม่ใช่หมอ หวานมาก
อยากกินมะม่วง
ผมมองไปหาอะไรอะ ในเมืองเนี่ยไปซื้อ แสงอาจจะไม่ค่อยดีคุณผู้ชมมันมืดแล้วถ่ายในบ้าน <laughs> ไฟผมก็ไม่ค่อยดีด้วย แกะหลอดไฟห้องน้ำมาใส่
ยังกรอบ
เสียงเสียงเอโคมากเลยนะนะ เสียงแบบก้องๆแล้วแบบผมอยู่ในบ้านไงคุณผู้ชมเสียงมันตีกันอะ
ไปถ่ายข้างนอกไม่ได้
มันมืดแล้ว
มืดแล้วน่ะ
ยุงกัดเดี๋ยวไปหาข้างนอก
เจ็ดทุ่มแล้วน่ะ
ใช่ อาจจะลงพรุ่งนี้คุณผู้ชม วันนี้วันอะไร
อาทิตย์
ใช่ถ่ายวันอาทิตย์ลงวันจันทร์คุณผู้ชมตัดอีก อืม กรอบมาก อืม นะครับสีน่ากินนะ
สีเหลือง
อืม กรอบแบบมันกรอบอะ
อืม อันนี้ไปซื้อมาใช่ไหม
ฮะซื้อมา อืมแต่ต้นหลังบ้านก็มีนะแต่มันยังไม่สุก
อืม ยังแบบ เด็กน้อย
ใช่ อะไรเด็กน้อยอะไร แน่แน่แน่เด็กน้อยอะไรฮะ ไม่ได้ถ่ายนานแล้วเนาะเราสองคนเนี่ย เบสก็ไม่ได้มาหาผมนานแล้วคุณผู้ชม มาแหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปครับไม่ค่อยว่าง
ไม่ได้แล้วนอน
ใช่นอนอยู่บ้านนั่นแหละไม่ได้ไปไหนหรอกเบสอะ อืมอร่อยอ่ะ อืม เข้าหน้าหนาวแล้วนะคุณผู้ชม เนาะเบส
เข้าแล้ว
จะเข้าหน้าหนาวละ
เข้าแล้ว
อ๋อเข้าแล้วอ่ะเอาเดือนอะไรนะเดือนเนี้ย
เดือนพฤศจิกา
พฤ ใช่พฤศจิกา ก็เหงาๆนะคุณผู้ชมช่วงเนี้ยไม่มีแบบไม่มีคนคุยไม่มีเลย
สดสดข้ามปีครับ
ส่วนข้ามปีอีกแล้วคุณผู้ชมปีเนี้ย โดนหักอกนะเบสเนาะเราสองคนเนี่ย
อ้
โดนหักอกบ่อยมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องพูด
<laughs> คนหล่อแบบเบสโดนหักอกโอ้ยยังไงวะ
คุณก็เหมือนกันคุณนนท์
โง่ ผ่านกันเผานะคุณผู้ชม ดูแลสุขภาพดีๆครับคุณผู้ชม เข้าหน้าหนาวแล้ว
อากาศก็เปลี่ยน
ใช่ใส่เสื้อกันหนาวใส่อะไรครับ อืม
ส่วนผมนอนเปิดพัดลมเบอร์สาม
กินอร่อยเลย อืม เขาดาวไหนปีนี้
ไม่รู้
อยู่บ้าน
ไม่รู้
นอน
น่าจะไปบ้านญาติหรือเปล่า
ผมก็น่าจะไปบ้านพี่เกมแล้วล่ะ อืม
แล้วก็โควิดด้วยนะทุกคน
อ่า ไปไหนกันเฮ้ยไม่เป็นไรฉีดวัคซีนแล้ว
ไปไหนก็สองเมตรอุ้ยวัคซีนก็ติดได้
อ่าแต่มันหายเร็วไง
เชื้อมาลงถึงปอด
เบ็ดนี่เป็นคนที่มีภูมิต้านทานแข็งแกร่งมากนะคุณผู้ชม ทางขี้หมูกใจไม่อยากติดก่อน
เออ เกิน
รู้เล่นคุณผู้ชม
เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวดิกินไม่หมดหรอกเดี๋ยวให้ตากับยายด้วย
ซื้อมากี่ถุง
ห้าถุง อันนี้สี่ถุง
อืม เยอะเกิน
อืม มันมีแร่ธาตุอะไรบ้างอะโปรตีนมีอะไรบ้างมี
ไม่รู้
วิตามินอะไรเป็นนักเรียนไม่รู้ได้ไงเนี่ย
แล้วคุณรู้ไหมล่ะ
ไม่รู้
<laughs>
อุ๊ย โหหล่นในมันเล่นมันแบบมันลื่นมากใครที่รู้นะผู้ชมมันมีแบบ ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์หลายอย่างแหละคอมเมนต์มาครับ <laughs> ให้ความรู้กัน อืม
เพิ่งออกจากตู้เย็นกรอบกรอบกรอบ
นะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ตอบเมนต์อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยว่างเนาะ
อืม
แต่ช่วงนี้จะตอบบ้างละ อืม หวานมาก เออ เกือบลืมไปเลย ถ้าคนที่ดูคลิปผมบ่อยๆนะจะเห็นคลิปผมอะในแอปอะไรนะเบส
เอ็มไหม
แอป
เอ็ม
บิลลี่บิลลี่ไหม
เออบิลิบิลิ
ไอแอปดูการ์ตูนนั่นแหละอันนั้นไม่ใช่ช่องจริงผมนะมันเป็นช่องของใครสักคนหนึ่งแหละที่ก๊อปคลิปผมไปลง
มีคนเอา
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเลยนะเขาจะทำก็เรื่องของเขา แต่มันก็ผิดแหละเนาะ
อืม
ไม่ได้ขออนุญาตเรา แต่อยากให้รู้ไว้ว่ามันไม่ใช่ช่องจริงนะผู้ชมอันนั้นเป็นช่องก๊อปเขาเอาคลิปผมไปลงทุกคลิปเลยผมไปดูอ่ะ
ไม่ควร ไม่ควรทำเลยแบบนั้น
ใช่ไม่ควรทำตามครับ อืม
และอย่าไปสนับสนุนนะครับ
ใช่มันดีคุณผู้ชม แต่ก๊อปคลิปอย่างเงี้ยไม่ได้ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้ถือสาอะไรหรอก อืม โอ้ย
เริ่มอิ่มแล้วนะ
เริ่มอิ่มเหมือนกันจุกมากเม็ดมันใหญ่ อืม อืม
เม็ดอย่างใหญ่
อืม อืมคุณผู้ชม คนที่ชอบขนุนมาครับ อืมอืม <laughs> ว้าวเบ็ดคุงมันเหลืองอร่ามมากเลยอ่ะ <laughs> แกะยากนิดนึงมันค่อนข้างแข็งนะ นี่ นี่เม็ดผมชอบกินเม็ดมันมากมันแบบมันมันมันแล้วแบบกรอบอะเนาะเอาไปต้มกิน
เอ้ยแต่อันนี้มันมีนั่นน่ะ
ใช่ <laughs> อืม
อืม เฮ้ยอันนี้หวานอันนี้หวาน
เนาะของนั่นแหละ <laughs> หยอกไม่เอา เบนนี่เตี้ยมากนะคุณผู้ชม มันบอกให้กินนมไปก็ไม่กินสักที เนี่ยยืนยืนกันใช่ไหมพอยืนเนี่ยผมเหมือนพ่อเป็นเหมือนลูกอะตัวเตี้ยมาก
กินก็ไม่ช่วยหรอก ผมผมเท่าไหร่โดนเอง
บูลลี่เหรอ
ไม่น่า
แบบผมเป็นคนที่สูงมาตั้งแต่เด็กแล้วไงแล้วผมเป็นคนที่แบบเมื่อก่อนไม่กินข้าวกินแต่นมวันละแพ็คเลยจริงๆ
เป็ดทุกคนเป็ด
อันนี้จริงยัดวันละแพ็คเลย กินนมเยอะมากแล้วไม่กินข้าววันหนึ่งอ่ะ หืม
พูดเรื่องมาพูดถึงเรื่องมากินข้าว
ไป
ผมไม่เคยกินผมไม่ได้กินข้าวสองวันตอนนั้นนะ
อือหือ
เป็นลูกกับพ่อ ไปช่วงปิดเทอมนะ ปิดเทอมขึ้นมสามนั่นแหละ
ตอนนี้ก็นะ ตั้งแต่เปิดเทอมเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเยอะเลย
ใช่
ว่ามันได้กินข้าวเช้าไงปกติผมไม่ค่อยกินข้าวเช้าคุณผู้ชม ก็ตื่นมาก็เที่ยงแล้วอะ
กินข้าวเที่ยงอย่างเดียว
ใช่ ตอนนี้น้ำหนักขึ้นหน้าเริ่มบวมแล้ว
อืม
ใช่เนาะ หืม นะ ไม่ต้องโจ
มาลืมมาลงได้หรอ
ขออีกคำคุณผู้ชม อืม อิ่มครับมันเยอะกินหมด แล้วเข้าไปอืมนั่นแหละ
อืม โอ้หมดไปสองแถวเอง
เยอะมากเลยมันหมดไปเยอะนะเมื่อกี้มันพูนอยู่อะ
อืม
เราเคี้ยวมันแบบ มันกรอบดีอะ ก็ใครที่สงสัยนะคุณผู้ชมผมกับเบสนี่เป็นญาติกัน บ้านอยู่ใกล้กันเลยติดๆกันเลยเลยมาถ่ายกลางคืนได้กลับมากลับดึกได้เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน โอเคครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เบสด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอิ่มคุณผู้ชมอิ่มมาก